ที่รักได้ยินฉันไหม คนดีกลับมาสักที มีคนเฝ้ารอคอยปวดร้าว เกิดความรักที่เลื่อนลอยที่ยังเฝ้าคอย
นะครับสวัสดีครับตอนนี้นะผมอยู่กับรายการ Arsenal Gamer ที วี นะครับ
Sheva to headquarters.
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กับ
There's a high probability that Irving is on his way to an oil field in the marshlands.
เกม Resident Evil ไฟว์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น walkthrough part part อ่า
We're rejoining Delta Team and heading there now.
part part เท่า ไหร่แล้ว part สงสัยน่าจะ part ที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับก็ลืมเหมือนกันไม่ได้เล่นนานแล้ว
We got company.
ไม่ไม่ได้
They don't let up, do they?
ไม่ได้ cast นานแล้วนะครับเกมนี้ นะครับ
Do what you gotta do to stop them.
ก็จะมา cast ให้ดูเลย แต่ตอนนี้เราก็
Get too trigger happy or the guns will overheat.
กำลังพบเจอกับอันนี้ครับเด็กแว้นแอฟริกาครับ
We'll be an easy target till they cool down.
ตอนนี้เราเขาก็จะให้เรายิงยิงไปนะครับ อู้เด็กแว้นแอฟริกาโหดจริงรู้สึกว่าเราจะเฮ้ยกดตรงนี้กด F รัวๆกด F รัวๆแล้วเราจะหลบได้ครับเลือดเราจะไม่ลดครับ ครับจากนั้นไปต่อครับตรงตรงนี้นี่ ดีครับไม่เปลืองกระสุนเลยนะครับ แต่ระวังถ้ายิงรัวเกินมันก็ร้อนครับ จะร้อน อันนี้รู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยได้จัดการเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเชฟบ้าจัดการหรือเปล่า ไม่ค่อยยิงโดนอะไรมากโอ้ยเลือด รถ
What does all this have to do with Ouroboros?
โอ้ยเด็กแว้นอ้ายร้อน
Looks like the only way we're getting answers is from Irving.
ร้อนร้อนเอ้ย ไอ้ยา ไอ้ยาโอ้กระเด็นไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาเออ มึง เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้แล้วกลัวโอ้โหเพื่อนมึงตายหมดแล้วไปตายตาม โอ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะทับเลยกระเด็น ไปกดวีกดวีรู้รู้ รู้ ไปแบบโอ้ไม่ไม่เฉียดฉิวแล้วครับเลื่อนรถอะไรกันกดไม่ทัน เออก็จะเจอรถแล้วอันนี้ไม่ไม่แว้นแล้วครับมันมาโมคณะเลยครับพันธมิตรกับรปช รู้สึกว่าจะร่วมมือกันนะครับดูไอ้รถเสื้อดูเหมือนจะเสื้อเหลืองอ่อนๆแล้วก็เสื้อแดงมาอยู่ด้วยกัน โอเคเราอย่าดราม่าเรื่องเสื้อเหลืองเสื้อแดงดีกว่าเรามาเล่น โอ้แล้วระเบิดอะโคตรสะใจเลย โอ้แสบตาจังเลยไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ยยังมี หมดยังมีอีกนะครับเชื่อไหมครับแต่ ว่าเดี๋ยวสักพักเราจะเจอกับป้อมแน่นอนนะเฮ้ยแล้วปาระเบิดเหรอ เฮ้ย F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  รัวๆคราวนี้ทันทันทันแย่ ต่อไปเฉียดชิว ลุงจะดีเพียง ไม่ใช่ใบยิงเลยโอ้โห รถ รถดีรถดี ยิงเปิดนะยิงตัวรถมันก็ล้อรถนะมันจะ เผาไหม รู้สึกปืนเริ่มไหม้ครับดูจากสีแดงๆที่มันข้าง เอ้ยตายมันโดนยิงตั้งเยอะแล้วโอ้ระเบิดเลยครับไม่ตายเลยหายทั้งตัว ปากขวาน้ำกาก ยิงตายอะ เยี่ยม ฟ้าสีฟ้าวิ อืมเฮ้ยมันแตกเลยเราเลยครับมันมันแตกมันขว้าง ไกลๆมึง จะตามอีกแล้วตึ้งนี่มึงเป็นเกย์ งั้นเราก็จะเจอฐานนั้นไม่ยิงเพียบเลยครับทั้ง น้ำมันทั้งนู่นทั้งนี่ยิงได้หมดเลยเพราะมันก็อยู่เยอะนะครับแต่จะไม่มีถังน้ำมันขวางทาง รู้สึกว่าตอนนี้เลือดเราลดเยอะมาก เคยเรียนนั้นก็ไปได้ต่อครับ โอ้ยเลือดลดเยอะมากทำไมกลางคืนเร็วจังวะเมื่อกี้เย็นเย็นธรรมดาเลยไม่ใช่ แต่ว่าเย็นธรรมดาเมื่อกี้มันห้าโมง ห้าสิบเก้านาที โอ้ยอย่าอย่าโดนอย่าโดนไม่งั้นเดี๋ยวตายไม่เอานะ โอเคครับเลือดไม่ลดนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะมี boss ด้วยนะครับ boss เป็นตัวอะไรเดี๋ยวรู้กันนะคุณอาจจะเป็นคนไทยเล่นภาคอื่นนะแต่ยังไม่บอกนะ แล้วก็ เนี่ยครับถ้าเจอ boss เราก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะเลือดก็เพิ่มทันทีทันใด แต่ตอนนี้ผมโอ้โหกูจะตายแล้วเนี่ยมันตกเหมือนตกนรกเลยนะครับ เหี้ยมึงหลังจากนั้นก็จะเจอ เป็นฉาก cutscene แบบเมามันมากครับ เรียบร้อย ที่บ้านอยู่จากหน้าก่อนเรียกมาเอาจริงเอาจังครับ อย่างตรงนี้หลังจากนั้นครับตรงนี้จะเป็นอะไรที่เวอร์มากเลยพวกนี้ที่ตัวดำดูกลางคืนยิ่งดำไปใหญ่ นี่สะพานขาดยาวมากแต่เราข้ามไปได้ ได้ไหมรถบินได้ รถบินได้โอ้ slow motion นี่ถ้าผมเอาไปปรับ slow อีก ตอนเล่นนะผมไม่เอานะเดี๋ยว slow เกิน นี่คือความกากส่วนบุคคลนั้นขับตกน้ำเลยเก็บไม่ทันเนื่องจากความใจร้อนเอง มันกากนะมันใจร้อนอ่ะก็ต้องรอหน้าโหลดนะ นั่นก็จะเจอผู้คน หยิบหลับนะ อ้ายตอนกลางคืนแล้วหลับดีกว่าไม่อยากสู้ผีแล้ว เฮ้ยพวกเรามาหลับกันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ทุย เดี๋ยวเดี๋ยวไออะไรยังไงจะฉากหรืออะไรอย่างงู้นอย่างนั้นนี่เราเราก็อย่าไปพากนรกอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังซ้อมพากไอฉากแถวๆตรงนี้อยู่เดี๋ยวเอาไปพากนรกอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะพากไงดีก็จะพากกับ The Super Gamer นะ ก็ต้องรอก่อน ดูก่อน พากแล้วไอ้นี่ก็จะตายหรือเปล่าเนี่ย อุตส่าห์ขับรถมาให้เราทั้งทางเลยนะ เฮ้ยเป็นไรไหมเราจะจูบนายนะอ้าวเฮ้ยเสียงอะไรอะ แล้วก็จะเจอกับ boss แล้วนะคนนี้คุ้นๆมาก โอ้โห ไอ้อะโอ้โห เล่นตีนเลยครับโหดมาก ทหารมาใครทหารทำไมมันมาแบบมองไปด้วยลายยืดอะ ไม่เห็นเราหรอกใช่ปะ เฮ้ยรอดแล้วสิบอกนะ ไอ้นี่ก็โง่นะ แต่ยังไงก็เห็นครับมันตีมั่วครับ เนื่องจากความการใช้เวิร์กเดา นะนะฉันเห็นนะ โอ้ย เอ้ย มองงั้นเดี๋ยวระวังเจอผีนะมองใต้ข้างล่าง ขึ้นทรัค ขึ้นรถแล้ว จะโดนเลย ให้มองให้ไวเลยที่ ตัวกูเนี่ย ครับ เดี๋ยวเราก็จะได้สู้ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่า ในภาคสี่เราเป็นลีออนเราจะเคยเจอไอ้ตัวนี้มาก่อนนะครับ ภาคสี่ถ้าใครเคยเล่นแล้ว มันก็ถ้าใครเคยดูคลิปนะครับ ตัวนี้ตอนในก่อนผมเนิบแต่ผมเล่นภาคภาคสี่ตัวโคตรใหญ่ครับแล้วเราเป็นลีออนใช่ไหมไอ้ภาคนี้เราจะได้ปืนกลแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ภาคสี่นี้เราจะได้เป็นลีออนถือปืนลูกซองกับปืนสั้นปกติ แล้วก็จะมีหมามาช่วยครับแต่ ภาคสี่เป็นยังไงเดี๋ยว ไปดูเอาเองนะครับ เพราะนี่คือภาคห้าเราดูของภาคห้า ภาคสี่นี่ใครอยากย้อนความหลังก็ไปดูเอาเอง จะไป จะไปตรงเสาใช่ไหมมึงเฮ้ย จะได้หินปะ ปะแขนมันเราให้ยิงแล้วพลัง ไซส์มันหมดแขนมันโอ้ ก็ต้อง ง้างปืน อย่าอย่ายิงแรงเกินนะ เพราะเดี๋ยวควันจะขึ้นนะแต่ตรงนี้นี่ แบบยิงไปเลยอ่ะ ยิงกระหน่ำนะควันขึ้นยิงไปเลย พอเลือดจะได้น้อยเยอะๆยิงไปยิงไปทั่ว พอไปมันก็มาแล้ว พอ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  โอ้โหระเบิดครับ เอ้ยกดไม่ทัน อะไร จะง้างไว้นักหนาร้อน เกลียด แต่มันก็ขยันนะก็ปิดเกียร์ แต่มันไปจับเสาเหวี่ยงมาแน่เลย โอ้โอ้ รู้สึกว่าถ้าปืนร้อนนี่เราน่าจะเลื่อนรถด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่าไม่ ต้องยิงให้มั่วต้องยิงให้แม่นด้วยนะ โอ้ยดีดี โอ้ย แม่แม่เรียก ไม่ไปเอาโทรศัพท์อะไรไม่รู้ อยากเอารูปลงเครื่อง เดี๋ยวเราเข้าเกม เดี๋ยวอะไรมันอ๋อมันจะพุ่งแล้วเราก็ยิง เออเหลือเดียวเรายิงได้นะง่ายๆ โอ้ยมาเดี๋ยวมันมาที่เสามันมาที่เสา ว้าวมาที่เสา เสียดายเสาว่ะ เอ้ยเอ้ยดิไม่ทันครับ อยาก นี่อะไรจะไม่ยิงไปไหน ครั้งนี้นายจะตายนะ แต่ครั้งนี้ก็อีกละอีกรอบนะถ้าไม่ทันเนี่ย น่าจะตาย ตายได้แล้ว ตายแล้วเพี้ยน โอ้ยไม่ตาย อึดจริงๆ ดูหน้าก่อนเอ้ยดิไม่ต้องแล้วชัด ใคร เอ้ยมันเพิ่มมาอีกแล้ว ระวังปืนร้อนด้วย มันจะพุ่งมันจะพุ่งแดกให้ดีมันจะไปไกล เดี๋ยวเดี๋ยวจันเราหมดแล้ว โอ้ย โอ้ปล่อย ครับขาดไปเหลือหนึ่งเดียว เย้ คนล่างดิ้น อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ตีแป๊บเดียวแตกเลย แตกเป็นหนัง แตกเลยครับชนะแล้ว เราจะก่อนเลย โอ้ย ผ่านตายหมดเลย มันมันงีบหลับมันงีบหลับ คิดในด้านบวก อ้าวใช่ว่าไปโดอะไรของ เขามา
Where are you, Josh?
จอร์จนายอยู่ไหน
Sheva, you don't have to do this. You can still back out.
What about you?
I've got a personal stake in this.
A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here.
I'm not here just for the mission.
What are you talking about?
A while back, I received some intel that my old partner was still alive.
อันนี้ก็ไป ไม่ได้ไปอ่านได้
At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure.
เอโซ from the Delta Team
Jill is still alive.
จิวฉันชื่อว่าจิวยังมีชีวิตนะ จิวสติลอะไร
That wasn't in the data file. Are you even sure it's the same person?
We were partners. I'm sure.
อ้าวดูจากหน้าตานี่
Wait!
ยิงยโสมาก รอก่อนใช่ไหมบอก คิดคิดไม่รอแล้ว
Wait! You're not going alone!
อืม
Chris, wait!
I don't have much time. I have to find her.
I'm going with you.
อาพี่ป้าบอกจะไปด้วยนะ
These are my people that are dying here.
Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run.
I can't just turn my back and walk away.
There are no more orders from here on in. It's just us.
We are partners. To the end.
ฉันมัน คู่หู ถึงจน จบ to the end
Now let's get moving.
Now let go. เวลาคิดก็จะขับเรือนะเท่เรือแบนเรือแบน ไปเร็ว อ่าเย่จบสักทีแต่นี้ไม่ต้องใช้กระสุนอะไรเลยไม่เปลืองเลยวะ อะไรเนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่มาละ โอเคได้มาที่นี่ไฟล์ เป็นอะไรนะ อะไรไม่รู้ส่งไปเป็นข้อมูลโอเคสวัสดีเยโด